จอดรอคิววิ่งงานตั้งแต่ ดึกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย จอดรอคิว <laughs> พี่ใหญ่รถพ่วงทั้งหลายจอดรอคิว นอนรอทั้งวันทั้งคืนพี่ใหญ่ กว่าจะได้วิ่งงาน ติดพ่วง ซ้ายขวา <laughs> ไปไม่ได้ เอาขึ้นเนินไหวไหม ไปไหมพ่วง โอ้